ใกล้จะถึงบทสรุปกันแล้วนะคะสำหรับชีวิตรักของสาวสวยสุด perfect อย่างโสมสุดาค่ะในซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ คนที่ไว้ใจสุดท้ายก็ร้ายที่สุดไม่เกินจริงเลยค่ะคำนี้เมื่อเลขาสาวคนสนิทที่ดูแลกันมาหลายสิบปีแต่แย่งสามีของโสมสุดาไปนะคะอีกทั้งภาวิทย์ผู้เป็นสามีเนี่ยก็หวังอยากจะฮุบโรงแรมของเธอไว้อีกด้วยค่ะความรักและครอบครัวของเธอครั้งนี้จะจบลงยังไงไปติดตามกันได้ค่ะ EP 13 และ 14 ในซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
คุณวิทย์เคยบอกเบนไม่ใช่หรอว่าคุณวิทย์รักเบน คุณจะไปหย่ากับคุณโสม เบนเองก็เลวค่ะคุณโสมเบนไม่เถียงเลย ทำไมตัวการ คนที่ทำให้ทุกคนต้องเป็นแบบเนี้ยถึงลอยนวลล่ะคะ
รับชมได้ที่แอป monomax ที่เดียวเท่านั้น ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android monomax มีภาคไทยครบทุกเครื่อง
เข้มข้นสุดๆห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชมไปชมกันได้ค่ะเปลือกรักปมลวง Hangout ทาง Monomax นะคะ